แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงฤดูฝนที่มีฝนตกต่อเนื่องในเดือนกรกฎาคมนั้นตลอดทั้งเดือน การที่ฝนต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนทำให้เราไม่สามารถที่จะพ่นปัจจัยต่างๆใส่กับยอดทุเรียนใบทุเรียนได้มากนัก ในขณะเดียวกันในช่วงที่ฝนตกต่อเนื่องนั้นมันก็จะมีตัวหนึ่งนะครับที่ออกมาให้เราเห็นนั่นก็คือผีเสื้อ ผีเสื้อที่จะมาบินตอมอยู่ตามสวนทุเรียนของเรานั้นมันมีปัญหาอะไรบ้าง ถ้าหากว่าท่านสังเกตดูข้างบนนะครับ ดูเลยนะครับ เราจะเห็นว่าใบทุเรียนของเรากิ่งกิ่งนี้มีลักษณะอาการแห้งฉับพลันทั้งหมด ลักษณะอาการอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องคิดอะไรมาก มันมีสาเหตุของมันอยู่ สาเหตุที่เห็นอยู่ข้างบนนั้นเราขึ้นไปดูแล้ว เราจะเห็นว่ามีรูอยู่ตรงใต้กิ่งนะครับ มีรูกลมๆอยู่ใต้กิ่ง และตรงรูนั้นเขาก็จะมีขี้ผงของของเศษไม้หล่นลงมา นั่นคือลักษณะของหนอนเจาะเข้าไปที่กิ่ง เมื่อหนอนเจาะเข้าไปที่กิ่งเสร็จแล้วไปกินตามลำไส้ของกิ่งกิ่งนั้น จึงทำให้กิ่งนั้น ไม่สามารถส่งอาหารมาเลี้ยงใบตรงปลายกิ่งนี้ได้ จึงทำให้ ปลายกิ่งนั้น แห้งเหี่ยวลงไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตัดลงมาชมนะครับ ท่านดูใกล้ๆเลยนะครับ เมื่อเราตัดเนี่ยวิธีตัดนะครับ เราก็ตัดตรงบริเวณจุดใกล้ใกล้ที่เขา กัดนั่นเอง เดี๋ยวจะให้ท่านชมดูใกล้ๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไงลักษณะของอาการรูนี่ครับ นี่ครับคือรูชัดเจนมากนะครับ นี่คือรูหนึ่งรูสองรูสามรูตรงนี้นะครับ เมื่อหนอนเขาเข้าไปเจาะตามนี้เขาก็จะกินตรงนี้เราตัดเพื่อเพื่อ ตัดออกมาทิ้งนะครับ เมื่อหนอนเข้าไปเจาะตรงนี้แล้วเขาก็จะกินลำไส้ของกิ่ง ลำไส้ของกิ่งนี้ก็จะ หมดไปเมื่อลำไส้หมดไปก็จะทำให้ใบของทุเรียนเหล่านี้แห้ง ดังนั้นวิธีการแก้ไขนะครับ ถ้าหากว่าท่านพอที่จะมีเวลาในการที่จะพ่นปัจจัยป้องกัน ขับไล่ผีเสื้อได้ ผีเสื้อก็จะไม่มาตอมกิ่ง เมื่อผีเสื้อไม่มาตอมกิ่ง ก็จะไม่มีหนอนเจาะตามกิ่ง นั่นเอง นี่คือวิธีการแก้ไข สวนของเรานั้นเราใช้น้ำส้มควันไม้ในการพ่นเป็นประจำ ถ้าหากว่า ฝนมันไม่ตกเราก็พอมีเวลาที่จะทำการพ่นได้หนึ่งละคือน้ำส้มควันไม้พ่น แล้วก็สมุนไพรอื่นๆก็พ่นได้ขับไล่ผีเสื้อ อ่าแต่ว่าที่มันเป็นตัวนี้ก็เป็นเพราะว่าฝนตกชุกตลอดทั้งเดือนเราพ่นไม่ได้ จึงทำให้ผีเสื้อมาวางไข่และกลายเป็นหนอนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการผ่าดูข้างนอกนะครับ ด้านในว่าจะเห็นตัวหรือไม่โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ